ของที่สั่งพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไม่ใช่ของที่สั่งนี่ ไม่ใช่ของที่สั่งนี่ นี่แหละคือสิ่งที่ข้าต้องการ
คุณค่าของสมุนไพรในฮั้วลักป้อนี่แหละสิ่งที่เรารอคอย